สวัสดีพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำสอนเรื่องการเฝ้าเดี่ยวเป็นตอนที่1นะคะข้าพเจ้าแบ่งออกเป็น2ตอนส่วนตอนที่2นั้นเป็นขั้นตอนของการเฝ้าเดี่ยว คือการมาเป็นคริสเตียนมิใช่เป็นการเปลี่ยนศาสนาแต่เป็นการกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา การเฝ้าเดี่ยวนี้ เป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ เรื่องของคริสเตียนจึงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์มิใช่เรื่องของพิธีกรรม นะคะ การที่เรา จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นั้นมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องนี้ การเฝ้าเดี่ยวคืออะไร การเฝ้าเดี่ยวคือการเข้ามาหาพระเจ้าเพื่อใช้เวลาเป็นการส่วนตัวกับพระองค์และสามัคคีธรรม กับพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นการเฝ้าเดี่ยวจึงมีความสำคัญมาก ต่อการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของคริสเตียนทุกคน พระองค์ทรงรักบุตรของพระองค์และทรงอยากใช้เวลากับเราพระองค์ต้องการให้เราเป็นเหมือนพระองค์และเติบโตฝ่ายวิญญาณ การที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์ พระองค์เป็นอย่างไรคะ พระองค์เป็นความรัก พระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นความรัก เป็นพระเจ้าที่มีเมตตา เป็นพระเจ้าที่ให้ เป็นพระเจ้าที่อวยพร สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นเหมือนพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงรักบุตรของพระองค์ และทรงอยากใช้เวลากับเรา พระเจ้ารักเรา พระเจ้าอยากใช้เวลากับเรา ขอบคุณพระเจ้า การเฝ้าเดี่ยวสำคัญอย่างไร คือการเฝ้าเดี่ยวมีความสำคัญมากในชีวิตคริสเตียน เพราะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่คริสเตียนจะได้พบพระเจ้าเป็นการส่วนตัว จำเป็นอย่างยิ่งที่คริสเตียนต้องสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวทุกๆวัน คริสเตียนปกติต้องสนทนากับพระเจ้า เราควรพูดคุยกับพระเจ้าโดยคำพูดของเราเอง เราเป็นบุตรของพระเจ้า เราก็ต้องพูดคุยกับพระเจ้า ไม่ใช่เราฝากให้คนอื่นพูดคุยกับพระเจ้าแทนเรา แต่เรานี่แหละจะพูดคุยกับพระเจ้าเอง มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเอง เรารู้จักพระเจ้าของเรา และพระเจ้าก็รู้จักเรา เอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ซึ่งนับเป็นสิทธิพิเศษของคริสเตียนที่สามารถใช้เวลากับพระเจ้าได้อย่างใกล้ชิดและเป็นส่วนตัวเช่นนี้เป็นสิทธิพิเศษค่ะที่เราสามารถเข้าใกล้พระเจ้าผ่านการเราเฝ้าเดี่ยว เวลาของการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าจึงควรเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดี และกระตือรือร้นสำหรับเรา การที่เราจะ เฝ้าเดี่ยวที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้านี้ให้มีความชื่นชมยินดี ในการที่เราจะเฝ้าเดี่ยว ในการที่เราจะเข้าหาพระเจ้า เราควรมีความดีใจ เราควรมีความชื่นชมยินดี และเราควรกระตือรือร้น เพราะว่าเราจะเข้าไปเฝ้าพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในความเป็นมนุษย์ของพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบให้เราทำตามอย่างพระองค์ ในการดำเนินชีวิตที่พระบิดาทรงปรารถนาพระองค์ทรงใช้เวลาตอนเช้ามืดออกไปเข้าเฝ้าพระบิดา พระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์มารับสภาพเป็นมนุษย์ พระองค์ก็เข้าเฝ้าพระเจ้าเหมือนกัน เฝ้าเดี่ยวเหมือนกัน แสดงว่าการเฝ้าเดี่ยวสำคัญ ขอบคุณพระเจ้า มาระโกบทที่1ข้อ35 ครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐานที่นั่น เห็นไหมคะ พระเยซูทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปที่เปลี่ยว เพื่อจะเข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อจะอธิษฐานกับพระบิดา พระเยซูเองเป็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์ก็ยังทรงเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยเช่นกัน แสดงให้เห็นว่าการเฝ้าเดี่ยวเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราที่เราไม่ควรขาด เอเมนไหมคะ เราไม่ควรขาดที่เราจะเข้าหาพระเจ้าที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัว กษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้ของพระเจ้าก็มีชีวิตที่เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกๆเช้าเสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่5ข้อ3ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ โดยสรุปแล้วชีวิตคริสเตียนที่ปกติต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นบิดาและเราเป็นบุตร พระเจ้าเป็นพระบิดาเราเป็นบุตรของพระองค์เราจึงมีความสัมพันธ์เหมือนพ่อกับลูกนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ12แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อ ในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ก็คือพวกเรานี่แหละต้อนรับพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงไถ่เราประทานความรอดให้กับเราเราเชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิพิเศษให้เรา พระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อสามัคคีธรรมกับพระองค์ตั้งแต่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ที่สวนเอเดนเห็นไหมคะ แต่เมื่อมนุษย์คู่แรกได้กระทำบาปต่อพระเจ้าความบาปดื้อดึงของมนุษย์ทำให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันสูญหายไปความสัมพันธ์สูญหายไปเลยเพราะว่ามนุษย์คู่แรกทำบาป เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนำการยกโทษบาปแก่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์พระเยซูทรงทำให้เกิดการกลับคืนดีระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งคือพระเยซูเป็นผู้ทำให้เรานี้ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านแผนการของพระองค์พระเยซูก็มาตายบนไม้กางเขนเพื่ออภัยบาปให้มวลมนุษย์โลกเพื่อให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระองค์ ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ11มิใช่เพียงเท่านั้นเราทั้งหลายยังชื่นชมยินดีในพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงเป็นเหตุให้เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้านะคะ พระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงเป็นเหตุให้เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้าก็คือพระเยซูนั่นเองในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ18ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน พระเยซูเป็นผู้ทำให้เราได้คืนดีกับพระเจ้านะคะ การเข้าเฝ้าพระเจ้า ส่วนตัวในแต่ละวันจะช่วยทำให้ ชีวิตฝ่ายวิญญาณเจริญเติบโตขึ้นในพระเจ้า การที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้านี้เป็นการสร้างสัมพันธ์เรากับพระเจ้าพระเจ้าจะพูดกับเราเราจะทูลต่อพระเจ้าเราจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ผ่านการที่เราแสวงหาพระเจ้าส่วนตัวผ่านการที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้า การเฝ้าเดี่ยวนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าทีนี้ การทิ้งการเฝ้าเดี่ยว จะส่งผลเสียกับชีวิตของเราคือ เราจะขาดการถูกสร้างชีวิตภายใน ให้เจริญเติบโตเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน คือถ้าเราทิ้งการเฝ้าเดี่ยวถ้าเราไม่สนใจถ้าเราไม่ทำ เราก็ จะขาดการถูกสร้างฝ่ายจิตวิญญาณคือการที่เราจะถูกสร้างฝ่ายจิตวิญญาณนี้เราต้องเข้าไปหาพระองค์เราต้องเข้าไปใกล้พระองค์เราต้องไปแสวงหาพระองค์ให้พระองค์ช่วยเรา นะคะ เรากำลังปฏิเสธสิทธิพิเศษที่จะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เราจะขาดประสบการณ์แห่งฤทธิเดชและการฟื้นฟูใหม่ในใจของเราเราจะขาดพระพรที่พระเจ้าจะทรงทำการยิ่งใหญ่ผ่านทางชีวิตของเรา เห็นไหมคะขาดประสบการณ์แห่งฤทธิเดชนะคะขาดพระพรขาดการเจริญเติบโต ถ้าเราทิ้งการเฝ้าเดี่ยวถ้าเราไม่สนใจถ้าเราไม่ทำนะคะและจะทำให้จิตวิญญาณของเรานี้อ่อนแอถ้าจิตวิญญาณของเราอ่อนแอเราก็จะพ่ายแพ้ต่อมารในที่สุดเราก็จะล้มลง ไปต่อกับพระเจ้าก็ไปยากไปลำบากนะคะการที่เรามาแสวงหาพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวนี้จะทำให้เราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะพระเจ้าจะบอกเราพระเจ้าจะสอนเรา ต่อไปค่ะเราเฝ้าเดี่ยวได้อย่างไร ทีนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวได้อย่างไรเมื่อเรารู้แล้วว่า ถ้าเราเฝ้าเดี่ยวแล้วเราได้อะไรเราจะเจริญเติบโตเราจะเป็น เราจะได้รับพระพรแต่ถ้าทิ้งการเฝ้าเดี่ยวปุ๊บขาดสิทธิพิเศษหลายอย่าง ทีนี้เราเฝ้าเดี่ยวได้อย่างไรเมื่อเราตระหนักว่าการเฝ้าเดี่ยวนั้นสำคัญมาก นะคะให้เราตระหนักว่าสิ่งการที่เราเฝ้าเดี่ยวนั้นเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเรา จำเป็นที่เราต้อง เข้ามา เฝ้าเดี่ยวเข้ามาหาพระเจ้าเป็นการส่วนตัว อันนี้ การเฝ้าเดี่ยวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เรามาโบสถ์ในวันอาทิตย์นะคะอันนี้การเฝ้าเดี่ยวนี้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราเราควรเข้าหาพระเจ้าเป็นการส่วนตัวอยากแนะนำพี่น้องว่าถ้าเราไม่ทำวิญญาณของเราก็จะอ่อนแอวิญญาณของเราก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะก็จะเป็นวิญญาณที่อ่อนแอ แล้วก็ผีมารซาตานก็ทำงานง่ายในชีวิตของเราถ้าเราจะมารับเฉพาะวันอาทิตย์เพื่อจะพบอาทิตย์มาอีกแล้วเราไปต่อสู้ล่ะเราจะไปต่อสู้ด้วยเนื้อหนังของเรา เราจะไปทำอะไรด้วยเนื้อหนังของเรามันก็เหนื่อย บางทีเราก็พ่ายแพ้แต่ถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้า ทุกๆวันต้องการพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยเราตลอดเวลานี่เราจะเติบโตเราจะเข้มแข็ง ต่อไปค่ะข้อ1นะคะ มีท่าทีในใจที่ถูกต้อง คือ การที่เราตระหนักใน เราเฝ้าเดี่ยวได้อย่างไรคือถ้าเราตระหนักว่าสำคัญนั้นเราก็ทำเราสมควรที่จะทำนะคะเพื่อชีวิตของเราจะได้จำเริญขึ้นในการเฝ้าเดี่ยวให้มีประสิทธิภาพ อย่าทำเพราะหน้าที่เราอย่าทำเพราะ ได้รับคำสอนมาว่าให้เข้าเฝ้าแล้วก็เข้าเฝ้าแต่ให้เราตระหนักถึงคุณค่าตระหนักถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ท่าทีในใจที่ถูกต้องเป็นยังไงล่ะ ท่าทีที่เราจะเข้ามา เฝ้าเดี่ยวเข้ามาหาพระเจ้าท่าทีที่ถูกต้องก็คือ ให้มีท่าทีว่าเราต้องการพระองค์เราต้องการพระเจ้าเราอยากพบพระเจ้า เราหิวกระหายพระองค์ นี้ท่าทีภายในเราต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเรามีท่าทีที่ว่า ได้รับคำสอนมาว่าให้เข้าเฝ้าเราก็เฝ้าเราก็เข้าเฝ้าแต่ว่าไม่มีท่าทีที่ถูกต้องพระเจ้ามองที่ข้างในนะคะให้พี่น้องได้เข้าใจว่าเราต้องมีท่าทีที่ถูกต้องเหมือนดัง พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า พระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดูมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรจิตใจ ค่ะ การที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าในแต่ละครั้งนี้พระเจ้าดูที่ภายในเรา พระเจ้าดูที่จิตใจเราว่าเราเข้ามาด้วยท่าทีอะไร1ซามูเอลบทที่16ข้อ7แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดูมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ พระเจ้าจะดูภายในตรวจสอบภายใน ในพระธรรมตอนนี้ พระเจ้าตรัสกับซามูเอลคือตอนนั้นซามูเอลจะไปเจิมดาวิด แต่ยังไม่เห็นดาวิดก็เห็นพวกพี่ๆของดาวิดก็คิดว่าคนนี้หรือเปล่าที่พระเจ้าให้มาเจิมเพราะว่าเขาหน่วยก้านดีเขารูปร่างใหญ่สูงหล่ออย่างนี้นะแต่พระเจ้าก็ได้ตรัสกับซามูเอลว่ามนุษย์จะดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าดูภายในเพราะพระเยโฮวาทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดูด้วยว่ามนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเยโฮวาทอดพระเนตรจิตใจบางครั้งดูเหมือนเรากระทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ด้วยท่าทีที่ผิดเหมือนกับกษัตริย์อามาชิยาที่ว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบ ในสายพระเนตรพระเจ้า แต่ มิได้ด้วยพระทัยที่แท้จริงของพระองค์ คือทำตามพ่อทำตามแต่ใจข้างในนี้ไม่ได้มีความจริงใจอันนี้หมายความว่าอย่างเช่น พ่อมาโบสถ์ลูกก็ตามมาด้วย เป็นสิ่งที่ดีมองดูแล้วดีถูกต้อง แต่ข้างในใจลูกล่ะอยากมาไหมที่มานี้มาตามพ่อหรือเปล่าเข้าใจไหมคะนี่แหละคือในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่14ข้อ3ข้อ4และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรพระเจ้าแต่ยังไม่เหมือนกับดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์พระองค์ทรงกระทำตามทุกสิ่งซึ่งโยอาชราชบิดาของพระองค์ได้ทรงกระทำแต่ว่าปูชนียสถานสูงนั้นยังมิได้ทรงรื้อเสียประชาชนยังคงถวายสัตว์บูชาและเผาเครื่องหอมบนปูชนียสถานสูงเหล่านั้น คือถ้าเราทำโดยที่ไม่ได้มีท่าทีออกมาข้างในออกมาไม่มีความจริงใจหรือว่าไม่ใส่ใจเนี่ยพระเจ้าดูตรงนี้พระเจ้าก็ไม่ชอบนะคะข้างในไม่สอดคล้องกับภายนอกนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้า ควรเข้ามาด้วยท่าทีที่ถูกต้องท่าทีที่จริงใจด้วยใจหิวกระหายอยากจะพบพระเจ้า ต้องเป็นท่าทีที่มีความจริงใจมีใจหิวกระหายนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะพอพระทัย เราควรเข้ามาด้วยท่าทีที่คาดหวังด้วยใจกระตือรือร้น จดจ่อต้องการพบพระเจ้าเช่นเดียวกับที่กษัตริย์ดาวิดมีต่อพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดนี้ก็เป็นแบบอย่างในการที่พระองค์ยำเกรงพระเจ้าพระองค์รักพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่63ข้อ1ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์แสวงพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์ กระหายหาพระองค์เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ในดินแดนที่แห้งและอ่อนโหยที่ที่ไม่มีน้ำอันนี้เป็น กษัตริย์ดาวิดนะคะคือท่านพรรณนาออกมานะคะว่าพระองค์กระหายพระเจ้าอย่างไรนะคะเนื้อหนังของพระองค์นี้กระเสือกกระสนหาพระเจ้าถึงขั้นนั้นเลยนะคะการที่เราอยากพบพระเจ้าเราต้องการพระเจ้านี้เราควรเรียนรู้แล้วนำไปใช้เพื่อชีวิตของเราจะเติบโตเพื่อชีวิตของเราจะได้รับพระพรในพระธรรมสดุดีบทที่42ข้อ1กวางกระเสือกกระสน หาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใด ข้าแต่พระเจ้าจิตวิญญาณของข้าพระองค์ ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น ถ้าเรามีท่าทีแบบนี้พี่น้อง เราไม่เฉยเราไม่มาสาย นะคะเราไม่ผิดเวลาแน่นอนถ้าเรามีท่าทีอย่างที่กษัตริย์ดาวิดเป็น แต่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจยกย่อง และปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้านะคะให้เราแทนที่เรา มาช้ามาสายมาผิดเวลานะ ไม่เป็นอย่างนั้นเราไม่เอาแต่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจที่ยกย่องและปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้ามีท่าทีที่รอคอยพระเจ้าใจสงบโดยตระหนักว่าองค์พระเจ้าผู้เป็นที่น่ายำเกรงนะคะ เราต้องยำเกรงพระเจ้า ให้ความเคารพพระเจ้ายำเกรงพระเจ้านะคะสดุดีบทที่2ข้อ11จงปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความยำเกรงและจงกระเสมเปรมปรีจนเนื้อเต้น นะคะ หมายความว่าการที่ปฏิบัติพระเจ้านั้นไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติอย่างเดียวแต่จิตวิญญาณของเรานี้ต้องเกษมเปรมปรีต้องยินดีควบคู่กันไปกับการที่เราปฏิบัตินะคะต่อไปค่ะ2เลือกเวลาที่เจาะจง ถึงแม้ว่าเราสามารถสนทนากับพระเจ้าในทุกๆที่และทุกเวลาได้ แต่ก็ยังสำคัญที่เราต้องมีเวลาประจำที่ตั้งไว้สำหรับการเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกๆวันนะคะเลือกเวลาตั้งเวลาที่ดีที่เหมาะกับเรา ที่เราจะ สามารถสะดวกนะคะซึ่งโดยทั่วไปเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเข้าเฝ้าคือเวลาเช้ามืดเพราะเป็นเวลาที่สงบและจิตใจก็ปลอดโปร่ง เวลาเหมาะสมในการเฝ้าเดี่ยวของแต่ละคนแตกต่างกันดังนั้นเราจึงต้องถามตนเองว่าเวลาช่วงไหนคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา พี่น้องก็บริหาร ว่า ตัวพี่น้องเองสะดวกช่วงไหน เวลาไหนพี่น้องก็ตั้งแล้วก็เริ่มนะคะบางคนอาจจะเริ่มแล้วนะคะก็ทำต่อไปแต่ถ้าบางคนยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เริ่มข้าพเจ้าก็แนะนำให้เริ่มทำนะคะเพื่อจิตวิญญาณของท่านนั้น จะแข็งแรงจะเติบโต เข้มแข็งขึ้นนะคะแล้ว การที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าก็เป็นสิทธิพิเศษของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจึงใช้สิทธินี้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเอเมนนะคะ ฮาเลลูยา ไม่ควรเป็นเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยฝ่ายร่างกาย นะคะ เราอาจทำงาน จากข้างนอกมาใหม่ๆแล้วเราจะมาตั้งเวลาต่อเพื่อแสวงหาพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าไม่ควรทำแบบนั้นเพราะว่าร่างกายของเราเหน็ดเหนื่อยมาแล้วทั้งวันใช่ไหมคะเราไม่ควรเอาเวลานี้มาให้พระเจ้านะคะ มาระโกบทที่1ข้อ35ครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานที่นั่น พระเยซูก็เลือกเวลาเช้า ในการไปเข้าเฝ้าพระเจ้า ต่อไปค่ะอับราฮัมในปฐมกาล19ข้อ27เวลาเช้ามืดอับราฮัมออกไปยังที่ที่ท่านยืนเฝ้าพระเจ้าอับราฮัมก็เลือกเวลา เช้ามืด ต่อไปค่ะดาวิดเป็นบุคคลในพระคัมภีร์สดุดีบทที่5ข้อ3ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ คนในพระคัมภีร์ส่วนมากก็คือเลือกเวลาเช้าในการที่เขาเข้าไปหาพระเจ้าไปนมัสการพระเจ้าในการที่เขาไปเฝ้าเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นที่ยกมาให้พี่น้องเห็นนี้ ว่าพี่น้องควรจะเอาเวลาไหนนะคะว่าตัวเองนี้จะใช้เวลาไหนกับพระเจ้าแต่ก็ต้องเป็นเวลาที่ แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเวลาเช้าเวลาเช้าเป็นเวลาที่ร่างกายเราได้พักผ่อนแล้วตื่นขึ้นมาร่างกายเราก็ปลอดโปร่งนะคะ เราควรใช้เวลานานเท่าใดในการเฝ้าเดี่ยว เป็นคำถามที่คนมักชอบถาม การใช้เวลา ในการเฝ้าเดี่ยวมักขึ้นอยู่กับตัวเรากับพระเจ้าว่าเรามีความต้องการมากเพียงใดในการใช้เวลากับพระองค์ไม่ว่าเราจะใช้เวลา15นาทีหรือ1ชั่วโมงในการเฝ้าเดี่ยวเราควรใช้เวลานั้นอย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพ นะคะการใช้ให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพนั้น คือสิ่งที่สำคัญการเข้าเฝ้านานๆแต่ไม่มีคุณภาพมันก็ไม่มีประโยชน์เอเมนไหมคะจะมากหรือน้อยแต่ขอให้เป็นเวลาที่สำคัญเป็นเวลาที่เราจดจ่อกับพระเจ้าเป็นเวลาที่ เรา กับพระเจ้าเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น การเฝ้าเดี่ยวอย่างสม่ำเสมอจะดีกว่าทำนานๆครั้งแต่ ไม่สม่ำเสมอ แสดงว่าการทำอย่างสม่ำเสมอนี้จะดีกว่าการที่เรานานๆครั้งหนึ่งคือบางคนอาจจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบใช้เวลาเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงใช้เวลากับพระเจ้ามากดูดดื่มกับพระเจ้าได้ยินเสียงพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้านมัสการพระเจ้าได้รับการแตะสัมผัสแต่ว่า เขาไม่ได้ทำสม่ำเสมอนานๆเขามาทำทีหนึ่งมันไม่ต่อเนื่องอ่ะพี่น้องเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง คือสม่ำเสมอดีกว่า ต่อไปค่ะ3เลือกสถานที่ที่เหมาะสม สถานที่นี้ ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เราควรเลือกสถานที่ที่เหมาะสมเพราะเป็นที่ที่เราจะได้พบกับพระเจ้าซึ่งทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นสถานที่พิเศษสำหรับเราเราควรเลือกสถานที่ที่แยกออกจากสิ่งรบกวนต่างๆควรเป็นที่ที่สามารถอ่านพระคัมภีร์ได้มีแสงสว่างเพียงพอ ในการที่เราอ่านพระคัมภีร์นะคะคือสถานที่แห่งนั้นคือไม่ให้มีเสียงรบกวนไม่ให้มีคนเข้ามาจุ้นจ้านมาหาเราแต่เราต้องระวังจุดนี้ว่าเรากำลัง เข้าเฝ้าพระเจ้าเรากำลังใช้เวลากับพระเจ้าอยู่บางทีถ้าเราไม่เลือกสถานที่บางทีคนในบ้านทะเลอะทะล่าเข้ามาใช่ไหมคะก็ทำให้เราสะดุดทำให้เราหยุดในการที่เรากำลังอธิษฐานอยู่หรือเรากำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ ต่อไปค่ะ 4 วางแผนอย่างง่ายๆสิ่งต่างๆที่ต้องเตรียมตัวสำหรับการ เฝ้าเดี่ยว คือ เพลงเพื่อใช้ร้อง นมัสการพระเจ้า เราควรเตรียมเพลงของเรานะคะเตรียมเพลงที่เราชอบเพลงที่นำเราถึงพระเจ้าเร็วเพลงนี้ร้องแล้วพระเจ้าแตะพระเจ้า เยี่ยมเยียนเราเร็วนะคะ เราชอบเพลงนี้เพลงนี้แทนคำอธิษฐานของเราได้เราสามารถเลือกเพลงที่เราชอบได้นะคะ ค่ะต่อไปค่ะพระคัมภีร์สมุดโน้ตเพื่อจดสิ่งที่อ่านพบในพระคำ สิ่งที่เราต้องเตรียม เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเฝ้าเดี่ยวแล้ว เราควรวางแผนการเฝ้าเดี่ยวอย่างที่จะแนะนำเป็นเบื้องต้นดังนี้คือเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยใจสงบ ตั้งเวลาเจาะจงที่จะสนทนาประจำวันกับพระเจ้า หรือจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นๆก็ให้เป็นท่าทีที่ถูกต้องนะคะเป็น หัวใจที่เราสงบ เราพร้อมที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วพร้อมที่เราจะเข้ามานมัสการเข้ามาทูลต่อพระเจ้ามาอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ต่อไปค่ะอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้า อธิษฐานอย่าลืมทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าให้เรา สารภาพบาปต่อพระเจ้าเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะทำสิ่งใดบ้างที่เราทำผิดต่อพระเจ้านะคะหรือเราทำผิดต่อคนอื่น ให้เราสารภาพทุกครั้งเลยเมื่อเราเข้าหาพระเจ้าเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าและยกโทษให้คนอื่นด้วย เราขอพระเจ้ายกโทษให้เราและตัวเราก็ยกโทษให้กับคนอื่นด้วย ถ้าคุกเข่าหรือ สำรวมจะช่วยให้เราใช้เวลานั้นด้วยความยำเกรงพระเจ้า ท่าของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรายำเกรงพระเจ้า ถ้าเรานั่งคุกเข่าหรือพับเพียบ ทีนี้ใจของเราก็รู้แล้วว่าเราควรยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าเอเมนนะคะ บางที โอเคเราว่าพระเจ้ามองดูข้างในแต่ว่า ถ้าข้างนอกเราสามารถถวายเกียรติพระเจ้าได้เราก็ควรทำ อ่านพระคัมภีร์ด้วยใจอธิษฐาน เพื่อให้พระเจ้าพูดกับเรา ผ่านทางพระวจนะของพระองค์จึงควรอ่านพระคัมภีร์อย่างช้าๆนะคะแนะนำให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์อย่างช้าๆให้เริ่มอ่านเป็นเล่มเลยนะคะไม่ต้องไปอ่านแบบวันนี้เปิดเจอข้อไหนก็จะอ่านข้อนั้นก็แสดงว่าพระเจ้านำอย่างนี้ไม่ต้องเอาแบบนั้นนะคะให้พี่น้องเริ่มอ่านเป็นเล่มถ้าจะอ่านมาระโกก็มาระโกไปให้จบ อ่านพระคัมภีร์เดิมก็อ่านเป็นเล่มให้จบแล้วค่อยไปเริ่มเล่มใหม่อย่างนี้ ก็คือให้แนะนำให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ช้าๆเพื่อ เราจะได้ใคร่ครวญในพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้า อาจจะพูดกับเราผ่านพระวจนะอาจจะสอนเราผ่านพระวจนะเป็นคำตอบของเราที่เรารอคอยคำตอบจากพระเจ้าอยู่ นี่คือการอ่านพระวจนะแบบ อธิษฐานและใคร่ครวญด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า จบนะคะ สำหรับบทเรียนการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ขอบคุณพระเจ้า